สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Once Human RaidZone นั่นเองทุกผู้ชมครับหรือว่า RaidZone นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือที่ได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัวเกม RUST นั่นเองทุกผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวโหมดแยกที่เขาทำการแยกเกมออกมานะครับผมก็จะเป็นเอาชีวิตรอดสามารถสร้างบ้าน แล้วก็ตีบ้าน raid บ้านเหมือนตัวเกม RUST ได้นั่นเองทุกผู้ชม ก่อนหน้านี้นะครับจะมีแต่ Android ใช่ไหมตอนนี้เขาเปิดในส่วนของตัว iOS เพิ่มเติมที่เป็นเกมแยกให้แล้วนั่นเอง ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโหมดแยกของ Once Human นั่นเองทุกผู้ชมครับผม ก่อนหน้านี้ตัวเกมจะเป็น Early Access นะ ตอนนี้ตัวเกมเป็นเวอร์ชั่นเต็มแล้วนั่นเอง เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมทีนี้นะครับเราอยู่หน้าเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมนะครับ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดแยกของ Once Human RaidZone นั่นเองคุณผู้ชมครับหรือว่า RaidZone นั่นเองนะครับผมตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ ตอนแรก iOS มันจะมีเกมเราต้องสวิตช์โหมดเอานะครับ ตอนนี้เขาทำเกมแยกให้แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ เกมนี้แตกต่างจากเวอร์ชันหลักยังไง เกมนี้นะครับผมเราจะเน้นการ raid บ้านเป็นหลักนะครับ PVP ล้วนๆเลยนะครับ มีเวลาในการสร้างบ้านครับของนะครับ แล้วก็ทำการตีบ้านกันในเวลาที่กำหนดนะครับ ที่สามารถตีบ้านได้อะไรประมาณนั้น เอาง่ายๆก็คือเหมือน RUST อะระบบ RUST เลยนะครับเนี่ยจะเห็นตัวอย่างที่เขาเข้าไปตีบ้านกันเนี่ยครับเราก็คือเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะเข้ามาในเกมเลย แต่ว่าถ้าสังเกตนะครับด้านขวาบนเห็นปะมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่เวลาตรงนี้ก็คือ เวลาที่เราจะสามารถตีบ้านกันได้แบบ PVP นั่นเองคุณผู้ชมครับ คือโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่ เราเล่น PVP ล้วนๆเลยนะครับนะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ เข้าเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับ ย้ำมันอีกหลายๆรอบนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นโหมดที่ตีบ้านนะ เดี๋ยวมีคนบอกพี่โหมดมันนานแล้วนู่นนี่นั่นนะครับเขาเพิ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากหลุด Early Access นะครับ ในส่วนของตัวโหมดใหม่นะ ไม่ใช่ตัวเกม ตัวเกม Once Human มันเปิดมานานแล้วนะครับนะ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบคอมเมนต์มาแบบ เกมมันเปิดนานแล้วอะไรแบบนี้อีกอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็บอกเนาะ ส่วน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
มันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับอีก7ชั่วโมงนะครับ เราจะได้ตีบ้านกัน น่าจะประมาณเที่ยงคืนหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะไม่ได้นับนะนี่ไม่ได้นับนะครับ <coughs> แล้วก็ในนี้มันจะมีบ้านมีพวก shelter ที่เขาสร้างกันอยู่นะ มีผู้เล่นอื่นเข้ามาสร้าง เราต้องแบบหาทำเลดีๆ เล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วเวลาตีบ้านนะก็เหมือน RUST นะ เราต้องมีคนเฝ้านะครับ ไม่มีคนเฝ้าก็เรียบร้อย ตื่นเช้ามาหายครับผมหายวับไปกับตา อะไรแบบนี้นะ คืออันเนี้ยโหมดเขาพยายาม ทำประมาณนี้แล้วถามว่าเกมนี้มีภาษาไทยไหม ไม่มีเหมือนเดิมนะครับนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าในอนาคตแต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะมีแล้วนะครับถ้าไม่มีมันมีนานแล้วนะ คิดว่าถ้ามันมีนานแล้วนะครับแล้วก็นะตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับที่ทำคลิปอีกรอบนึงนะครับก็คือ เขาเพิ่งปล่อย iOS มานะครับที่เป็นโหมดแยกเนาะก่อนหน้านี้ยังไม่มีนะครับมันจะมีเป็นในเซิร์ฟหลักเลย นะครับทีนี้นะครับเราก็ทำการ craft ของเนาะ มัน craft ไงแล้ววะ <coughs> เฮ้ย แคมป์ไฟนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปวางข้างล่างดีกว่า วางบนถนนได้ไหม ตรงนู้นวางไม่ได้เนาะ เดี๋ยว วางใกล้แบบตรงนี้ได้ไหม วางใกล้แคมป์ได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะ โอเค ก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ที่สามารถทำการ craft ของได้ ก็จะมี pickaxe ที่เราสามารถ craft ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ตัวนี้ธนูอะไรแบบนี้นะ <coughs> แต่ว่าอย่างแรกก็คือเอา pickaxe มาก่อน เอา pickaxe มาก่อน นะรับมา พอได้ pickaxe แล้วนะครับเราจะแบบตีไม้เร็วขึ้น เอามาอย่างวะเนี่ย เอามาก็บ้าแล้วนะครับมีของในตัวด้วยนะที่ระบบ แจ้งเตือนเฉยๆนะ <coughs> เอามายังถ้าเอามาแล้วเปิดกระเป๋าด้วยกัน ยังใช่ไหม โอเค
Like Mitsuko said, this place is full of danger. We need to craft a weapon to defend ourselves ASAP.
โอเค ทำการฟาร์มครับ เนี่ยแล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันได้ทรัพยากรตัวไม้หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เยอะขึ้นกว่าเดิมนะตอนแรกเราได้แบบ ฟาร์มกับหินธรรมดามันได้นิดเดียวเนาะ เนี่ย ก็ยาวไปครับ โอเค นี่ครับบรรยากาศเนาะทีนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะเขาก็จะให้เราทำการ craft นะครับให้เรามาคุยนะครับ ทำการ craft ในส่วนของตัว ไอ้อะไรวะ แคมป์ไฟอะนะตัวนี้นะครับแต่ของไม่พอเราต้องไป craft หินอีก เรา craft ตัวนี้มาก่อนแคมป์ไฟนะครับ equip เลยแล้วก็เหลือตัวนี้ธนูเนาะต้องไปหาหินเพิ่มเติมมานะครับ ก็ หลักการเล่นมันก็ประมาณนี้นะ ที่เหลือเราสร้างบ้านอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็หาของหาอะไรมาแล้วก็จุดมันของเกมนี้เลยก็คือ มันไปตีกับเพื่อนได้นั่นแหละนะครับนะเนี่ยรออีก7ชั่วโมงนะความมัน ก็คือถึงจะน่าสนใจนะครับ ที่เหลือในตัว map คิดว่าน่าเหมือนเดิมนะครับเป็น Open World เหมือนเดิมนะ เนี่ย map เหมือนเดิม เนี่ยเป็นเกาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเกมเนี้ยมันมีที่เป็น map เป็นโซนแบบเนี้ยกี่จุดกี่ map หรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะไอจุดตัวอาคารพวกซอมบี้อะไรแบบนี้ยังอยู่ใน map เหมือนเดิมนะครับเราสามารถไปฟาร์มของล่าของอะไรแบบนี้ได้เหมือนเดิมนะครับนะสำรวจบ้าน อันนี้บ้านเขาเหรอวะ โรงงานนะ ถือ คอปไฟตอนกลางวันนะ ไปครับ มีอะไรให้เราไหม โหโรงงาน แต่มีอะไรไหมไม่รู้นะครับ ต้องออกมาสำรวจเองเนาะ มีของหรือเปล่าเอ่ย มีเตียงมีอะไรเพียบเลย แต่มีของไหมล่ะนายจ๋า ยังไม่เจอของเลยนะจ๊ะ แล้วเราจะ <laughs> ถือแคมป์ไฟทำบ้าอะไร เนี่ยพอแบบเป็นช่วงเวลาตอนกลางวันภาพในเกมก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะ คือเกมนี้นะครับใครที่แบบชอบเล่น RUST จริงๆอะครับแต่ว่าแบบมันยังไม่เปิดเนาะเกมนี้เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มก่อนนะครับเพื่อเปิดก่อน <laughs> ประมาณนั้นเพราะเดี๋ยว RUST Mobile มันจะมาแล้วนะครับนะน่าจะปลายปีนี้แหละคิดว่าน่าจะได้ เล่นแบบ test กันนะครับคือได้มี test ก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ต่างประเทศนะแล้วก็ปิด test ไปนะครับถือว่าน่าสนใจตัวกราฟิกอะไรแบบนี้ก็ดี นะ ก็รอดูอันนี้แล้วกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะใครที่สนใจนะครับก็ลองดูกันได้เลยนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับวันนี้นะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ